แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ตารางการจ่ายเงินส่งท้ายปีและก็ต้อนรับปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม ยี่สิบ ธันวาคม และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสามกลุ่มนี้ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ติดตามตารางการจ่ายเงินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่ ติดตามข้อมูลข่าวสารในคลิปกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้นะคะยังคงเกาะติดการให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินตามแบบตารางการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีครึ่งหลังของเดือนธันวาคม เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม ยี่สิบ ธันวาคม และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มแรกนะคะในเดือนนี้ก็จะเป็นการรับเงินค่าป่วยการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสส เดือนนี้จะได้รับในอัตราเดิมก่อนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และค่าป่วยการที่จะมีการเพิ่มให้ สองพัน บาท จะต้องรอในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจ่ายตกเบิกย้อนหลังให้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น เจ็ด เดือนอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเรียกว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผ่านบัตรบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ สองร้อย บาทโอนตรงกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือเงินสงเคราะห์บุตรเป็นรายเดือนสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีประกันสังคมและก็ใช้สิทธิประกันสังคม ซึ่งเงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือ สาม รายการที่จะมีการจ่ายเงินครึ่งหลังเดือนธันวาคมนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ